รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮักฮ่อมดอยเฝ้ากอยที่จะได้มา เป็นสัญญา ว่าเฮาบ่ลืมฮีตฮอย กอยอ้ายกอย สัญญาว่าจะฮักฮ่อมดอย
เจ็ดสองซื้อมาหลายงวดเวลาไปกวดบออกเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งซื้อมาสำรองแต่ออกเป็ดสองเขาเลยสวาดไป สวาดไป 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 ตัวเมินแต่ดอหกสี่ซื้อมาเป็นปีบะไกบะกายโมโหเลยทิ้งมันไปเลยกว่าชิบหายออกตึงบนตึงล่างสวาดไป สวาดไป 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 คราวนี้ได้มาเก้าเจ็ดมันเห็นเล็กเด็ดของอาจารย์ดังพอล็อกมีหวังได้ตังแต่ได้ตังได้แต่ได้ว่า สวาดไป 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 เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าโอ นะ ออกตะวา เจ็ดสองซื้อมาหลายงวดเวลาไปกวดเมื่อใกล้บากาย โมโหเลยทิ้งมันไปเลยกาชิบหายออกตึงบนตึงล่าง สวาดไป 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 สวาดไปสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
สวีดัส
สวัสดีครับ
สวัสดี
เจอ
ผม
ครับ
กันอีกแล้วนะครับในรายการเพลงฮักฮ่อมดอยนะครับทางช่อง
ครับผม
สิบเอ็ด NBT North นะครับ North สิบแปด
แม่นแล้วครับ
จังหวัดภาคเหนือนะครับ
ตอนฮับกันด้วยบทเพลงสวาดไป กำฝันแน่แต่บอกแป๊เล็กหมุนพอพูนน้อยลุนเหลือแค่เตียวก้อม
เพลงเพลงนี้
<laughs> อาจารย์ดำดวงดีเขียนไว้
ตอนนี้ยังอยู่กับพี่เบิ้มการันตีนะครับกับพวกเรา
ครับผม
ไอ้เบิ้มการันตีนะครับเช่นเดิม
อยู่นะครับ
ครับผม
วันนี้มีเพลงใหม่ๆมาฝากแหมแล้ว
เช่นเดิมเช่นเดิมนะครับ
ครับผมมี
ชื่อเพลงสวาดไป
สวาดไปครับ
สวัสดีไป
ใครเป็นคนแต่งครับเพลงนี้
ความจริง อาจารย์ดำดวงดีแต่เสียชีวิตไปแล้ว
อ่า โอ้ย
คนทำดนตรีคืออาจารย์เอกคณิตพันมณีก็เสียชีวิตไปแล้วครับผมคนฮ้อง
ก็เสียไปแล้ว แล้วคนเล่นกีตาร์
และคนฮ้อง
คนเออ
ยังอยู่
และ
ยังยังอยู่
ครับยังอยู่ยัง
คนฮ้อง
อันนี้อยู่
อยู่ยังอยู่แล้วคนฮ้องบะหมี่ละมันก็
และคนฮ้อง
อยู่อยู่อยู่เพราะ
อ๋อยังอยู่กัน
ครับผมอยู่และก้อนขี้แมวกับไปขายไอติมอยู่
อ๋อ
ไอ
อ๋อ
ครับผม
ศครีม
เพลงเพลงนี้ฮ้องสองคนเหรอ
ของสองคนดึงน้องน้องก้อนมา
นึกว่าฮ้องคนเดียว อ๋อไอ้ก้อนขี้แมวที่ขายไอติมนั่นนะ
อ๋อครับผม ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวสักวันพี่ก้อนก็ต้องมาด้วยนะครับพี่
อ๋อ
แม่นครับ
ก้อนพี่ชมพู่นะสองคนเนาะ
แม่นแม่น
ก็ต้องมาด้วย
เออเอามาตึงกู้เนาะเอามาม่วนงานสเล้ากันนะครับ
ครับ มาถึงกู้นะครับ
อย่างอย่างเพลงเนี่ยบนท้องว่ากำฝันมันมันคือ ไอ้อย่างว่ากำลังใจของคนบ่หมี ห่วยห่วยห่วยวังลอยตั้งลัดมาใกล้ถึงตัดวันจะออกหวยไอ้แก้วไอ้พัดไอ้บัตรพี่สวยล่นตัวไอ้หนวยไปหาพ่อเจ้า เหล็กเด็ดเหล็กดีที่เปิ้นทรงเจ้างวดแล้วเต็มเป่าเจ้าน้อยคอแถมงวดรอบ่หวังเงินร้อยอุ่นใจได้เงินแสนขึ้นดังบนอุ่นใจมั่มมึกนึกกอยหวังผลจะซื้อรถยนต์ป้ายแดงฮือได้เฮ้ยซ้ำไอ้ดวงจันทร์พี่ปันบ้านใต้ฝันว่าพี่ใบไอ้เพชรอ่ะ ตายเมื่อต้นเดือนออกเก้าห้าเจ็ดตรงเก็บเลขเจ้าทรงนอ
อืม
เงินที่ฝากไว้ยังทกสเต็มใจเต็มคอเซาะแตงปอฮือ
ดู
พ่อหวยออกแม่มันไก่ไปตื้อนั่งให้ฮือมนตุกหวังดีกับหวยหวังลอยเป็นปุกกับป้อเมียห้าเนื้อในตึงบัดดีแต่มากปวงลงไหลตึงยิงตึงใจจำไว้เนื้อเจ้าขยันมันเพียรเละเลียนแก่เท่าบ่มีวันมาต่ำก้อย
เออ
มีมือหนึ่งเงินสลึงเก็บไว้ถึงร้อยก็เก็บเมียดฮื้อถึงปันใครได้เงินล้าน สักวันดึงหัน เรื่องการพนันขออย่าเข้าใกล้ขออย่าเข้าใกล้มาพอเพลงฮักห้อมดอยนี้อันนี้ต้องขอบคุณพ่อครูถนอมปาจาครูภูมิปัญญารุ่นที่เจ็ดแต่งเอาไว้แม่นก็บอกแล้วเบิ่มการันตีมามันดึงสวาดไป
สวาดสวาดไปอืมมันถึงสวาดไป
โอ้หนักโอ้หนัก
งวดนี้งวดนี้ก็สวาดไป
สวาด
<laughs> เออปล่อยเต็มที่ครับปล่อยเต็มที่
พอยเต็มที่นะเลขทะเบียนรถอ่ะหกหกศูนย์ซื้อหกศูนย์เนี่ยนะ เจ็ดใบ ออกหกหนึ่ง
หวยออกอย่าง เออเอ้ย
ก็ไม่ได้มาเป็นศูนย์
ก็นั่นเนาะ
อันนี้อันนี้ซื้อหวยหลวงซื้อหวยหลวงครับผม
เออใกล้ๆกับผมผมก็ซื้อหกสอง
ฮะซื้อหกสองแล้วยังมาซื้อหกหนึ่ง
ซื้อหกสอง ก็นั่นเนาะ สวาดไปไง
สวาดสวาด
ก็ย้อนเพลงเนี่ย
ครับผมยินดีต้อนรับทุกๆท่าน
ต้อนรับ
ต้อนต้อนรับทุกๆท่าน
ไปเอาซับขึ้นมาบดีครับ
ครับผมเขาอยู่ในรายการเพลงฮักฮ่อมดอยเพลงที่มีสาระตัวแล้วก็อู้ถึงเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวอู้ถึงเรื่องความห่วงใยหลายๆท่านถ้าไปแอวสายเหนือเนี่ยมีตึงแม่ริมมีตึงแม่แตงแม่แตงนี่นะถ้าเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยเลยเลยทางที่แยกเขื่อนเหมือนกันอ่ะเข้าไปอุ้ยปางจ้างก็นัก
อ๋อปางจ้าง
มีหลายปางจ้างและปางจ้างหนึ่งนี่ไอ้เบิ่มอยากแนะนำคือปางจ้างแม่แตงหรือว่าปางจ้างแม่ตะมาน ไปขี่จ้างอาบน้ำ
จะอยู่ตัดโกงนะมันเนาะ
ครับผม
ไปนอกจากโกงหักศอก
ครับผม เนี่ยม่วนม่วนงานสันเล้ากันไปไปที่ฮั่นโอ้ม่วนงานสันเล้าและใช้ชีวิตอยู่กับจ้างเปิ้นดึงบอกว่าจ้างเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของบ้านเฮาเป็นยาน
กู้บ้านกู้เมืองเนาะ
กู้บ้านกู้เมืองพ่อบรรพบุรุษเฮาเสี่ยงชีวิต เพื่อให้ลูกหลานมีผืนแผ่นดินได้อยู่ เฉพาะฉะนั้นไปแอวพอจ้างครับ
ครับ เจ้าเจ้าเมืองเปิ้นก็
เคย
จ้างนะลบจนชนะ
เคยไปครับปางช้างแม่ตะมานนะครับก็มีมีอะไรเนี่ยเขาเรียกมีซุ้มซุ้มซุ้มริมน้ำเนาะนั่งทานอาหารกันนะครับบรรยากาศดีครับเล่นเล่นน้ำไปก็มีขี้ช้างลอยมาด้วย
ผมลองลองแปล
เฮ้ยธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาติลงโทษ มันเป็นอย่างธรรมชาติแท้ๆนะครับ
แล้วอันนั้นเปิ้นเปิ้นฮ้องว่าบำบัดอยู่ในตัว
แม่นครับ
ดีกว่าเฮาไปแอวแล้วเฮาเอาเศษแก้วในการและถุงขยะขว้างผมเคยทำรายการคุยกับเบิ้มการันตีนี่แหละแล้วก็น้องๆโรงเรียนบ้านเมืองศรีโดยผอ.ไก่ผอ.เฉลิมก็ปาละอ่อนไปทำกิจกรรมเก็บเศษแก้วที่หิมน้ำปิงชลประทานแม่ปิงเก่าเข้าไปน้อยเดียวบ่ได้ได้สองเข่ง
โอ้ดี
เชื่อเขาว่าเชื่อเขาว่าเวลาเก็บออกมาแล้วทำความดี ผลตอบแทนอุ้ยตังโบนนี่เปิ้นเลี้ยงกันเอมมี่เนี่ยเหมาไอติมเลี้ยงโดย แล้วเฮาหูก็ว่าเศษแก้วที่ตกน่ะคนขว้างบ่ได้เจ็บคนไปย่ำเจ็บถึงกับเป็นบาดพยัตตัดแข้งตัดขาเพราะฉะนั้นเราลองมีสำนึกจิตสำนึกจิตสำนึกเนี่ยเวลาอายบ่ต้องอายอย่างอายลองอายแก่ใจตัวเก่าเนี่ยครับมันเหมือนกับอย่างเพลงที่เราจะเล่นต่อไปนี้ ครับผมก้าวเข้าเพลงขึ้นละ
พี่เชนหรือเปล่าพี่เชน
มันเกี่ยวกับเพลงตรงไหนเนี่ย
ได้
เมื่อก่อนนั่นเนาะ มันเคยนัดกันก่อนแน่
เนี่ยครับนี่คือลีลาของเพลงฮักฮ่อมดอย
เขาจะเน้นถึงสาระแล้วก็เน้นเสียงหัวเราะนะครับ
ครับก็รักรักป่ารักดอยก็พยายามช่วยกันนะครับทั้งการทิ้งขยะทิ้งขว้างต่างๆการเผานะครับหรือว่า อะไรที่ไม่ดีก็อย่าทำนะครับเวลาที่เราไปป่านะครับเพราะว่าเนี่ยก็มีเจ้าป่าเจ้าเขาเนาะ
แวะมาฟังบทเพลงฮักฮ่อมดอยกับหมู่เฮาดีกว่านะครับกับศิลปินล้านนาหลายๆท่านนะครับวันนี้ผมขออนุญาตเอางานเพลงเก่าๆที่เป็นสตริงพอแล้วกันเนาะจะได้หลากหลายนะครับ รักที่อยากลืมครับ cover ให้ฟังนะฮะ ปลิวเคว้งคว้างชีวิต ฉันดังใบไม้ที่หลุดลอย น้ำตาฉันเป็นลำธาร อาบรักที่ผิดหวังในตัวเธอ ร้องทุกข์กับผืนทรายที่เผลอใจไปรักเธอจึงต้องมานั่งซึมเมื่อเพราะรักเธอเพียงข้างเดียว หยาดฝนข้ามฟ้าชีวิต ฉันปรารถนาเธอผู้เดียว รักเอ่ยเหมือนดังคมเขียวเกี่ยวแม้ข้าวที่เขียวยังคานา ฝนเอ่ยจงเป็นพยานข้าขอวานจงเมตตาจงช่วยทำให้ใจข้าได้ร้างลาลืมรักลง ปิดปลิวเคว้งคว้างชีวิตฉันดังใบไม้ที่หลุดลอย น้ำตาฉันเป็นลำธาร อาบรักที่ผิดหวังในตัวเธอ ร้องทุกข์กับผืนทรายที่เผลอใจไปรักเธอจึงต้องมานั่งซึมเมื่อเพราะรักเธอเพียงข้างเดียว หยาดฝนข้ามฟ้าชีวิต ฉันปรารถนาเธอผู้เดียว รักเอ่ยเหมือนดังคมเขียวเกี่ยวแม้ข้าวที่เขียวยังคานา ฝนเอ่ยจงเป็นพยานข้าขอวานจงเมตตา จงช่วยทำให้ใจข้าได้ร้างลาลืมรักลง จงช่วยทำให้ใจข้าได้ร้างลาลืมรักลง จงช่วยทำให้ใจข้าได้ร้างลาลืมรัก ลง
โอ้โหเกี่ยวกับความรัก เปิ้ลหนึ่งบอกว่าบ่อลึกอย่าไปนึกว่าบ่อตื้น ปากบ่อลื่นอย่าหลงขนองไปลองผลัก ตกบ่อหินปีนป่ายได้ง่ายนักถ้าตกบ่อรักจะสะสมไปจนตายนะรักที่ถูกลืมนะนี่อยู่ที่เพลงฮักฮ่อมดอย
อ่า เราไม่ได้เคยนัดกันนะครับเพลงนี้ผมจะเล่นส่วนมากจะเล่นเดี่ยวๆเอามาทำเป็นโฟกซองให้ฟังกัน
ครับผม
เป็นเพลงเก่าของคุณแซมยุรนันท์นะครับ
และ ครับผมและก็โอกาสหน้าต้นฉบับจริงๆอยู่เชียงใหม่นะเพลงนี้นะคือพี่แดงแฟนตาสติก
อ่า อ่า
เอออยู่ที่เนี่ยพี่ไอ้ไอ้บ่าวแล้วเป็นครูของไอ้เบิ้มที่สอนไอ้เบิ้มฮ้องเพลงโดยพี่แดง
หันก็หันก็หันก็
ครูเยอะมากครับพี่เบิ้มครูเยอะจริง
ครับผมเยอะ ครูเท่าครูเก้าครูป่ายครูต่ายครูยังครูพักรักจำครูแนะครูนำครูสั่งครูสอน
แม่นทุกคนคือครูหมดเลยนะครับ
ๆครับ
แล้วไปขึ้นครูไซยุริหรอ นับเป็นครูก่อน
อ่ะซายุริแบน
อ่าอันนี้จื่อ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 
ซายุริแบนวงซายุริแบน ครับผมวงซายุริแบน
เปิ้นเปิ้นมีเปิ้นมีวงเปิ้นนะครับ
มีครับ ครับผมแล้วก็วงเซนดิว่าโดย
ดูหลายวงขนาดอ่ะ
หลายวงขนาดอยู่หลายวงอยู่วงเดียวปอปอ
เดอะเดอะเพอก็เคยอยู่
ฮะ
เดอะเพอก็เคยอยู่
ครับอยู่เคยอยู่ห้าปีกับเจ็ดเดือนแล้วก็ออกเดอะเพอมาเพื่อน้องสานต่อแล้วก็มาทำหนังกัน
อ่า โอ้ อืมตอนนี้ทำอย่างอยู่ห้องครับ
ในช่วงนี้ ทำหนังโดยทำรีวิวโดยครับ
หนังป้องหนังแค่หมูนะกะ
อ๋อไม่ใช่ครับเป็นหนังของคนเมือง
อ๋อภาพยนตร์นี่เนาะ
แบบ แบบเรื่องสัปเหร่อนะครับแต่จะหูหูว่าคนเมืองก็ทำหนังเดี๋ยวถ้าเสร็จเมื่อใดแล้วก็จะแถลงข่าวครับผม
อ๋อเออดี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  ดีมากดีมากดีมาก อาจจะได้มา on air ตังฮัน เอ็น บี ที เฮาเนาะ
ครับผมได้ออนแอร์ได้โดยและเป็นหนังลงโดยครับ
อ่ายินดีเลยครับยินดีมากครับ ยินดีครับ
ครับผมเป็นหนังกำเมืองบ้านเฮาแท้ๆเลยครับ
แม่น ต้องมีพ่อง
ฮะ
อ่า
เนี่ยอย่างหูว่าเปิ้นเป็ดตุ๊เจ้านะ
อ่าเพราะเป็นบทที่เปิ้ลถนัดเพราะไผ่จะเล่นแบบเปิงเต้าแกละครับ
ครับผม
เพลงต่อไป
เพลงต่อไปไปที่ไหนบ่เคยใจสตังค์
อ่า อี
ม่วนขนาดเพลงนี้ก็เขียนไว้เมื่อปีแล้วแล้วก็อัดไปแล้วก็บ่ค่อยได้เอามาฮ้อง ก็มันเหมือนมันเหมือนเปิ้นเปิ้นจะ
บัดนี้บัดนี้เก็บไว้เมินนะมันจะบูดเพลงอ่ะ
ครับผม นะมันจะบูดเหมือนเพลงเนี้ย อิ่มจัง ตังอยู่ครบ
ตังอยู่ครบ คำถนัดของหลายคนนะครับ
เต้
ด้านหน้าเสียงมา อิ่มจังและตังอยู่ครบ ไม่ต้องเปลืองงบมีคนเลี้ยงเองอยากกินอะไร กินได้คลื่นเคลงเราคนกันเองและกินฟรีกินฟรี อิ่มจังและตังไม่ต้องจ่ายใครเลี้ยงที่ไหนกินได้ทุกที่เมียก็ไม่ด่าเพราะว่ากินฟรีหิ้วกลับบ้านยิ่งดีอยากให้มีทุกวัน ถ้ามีเจ้ามือมีหรือจะขัดไม่ต้องใจอัด กินได้ไม่อั้นลองมีคนจ่ายถึงไหนถึงกันเรื่องกินไม่อั้นเรื่องงานขอบาย อิ่มจังและตังยังอยู่กินฟรีเราสู้ถ้ามีคนจ่ายเราเกาะเหมือนปลิงไม่นิ่งกลับกลายถ้ามีคนจ่าย บายบายลูกเดียว ถ้ามีเจ้ามือมีหรือจะขัดไม่ต้องใจอัด กินได้ไม่อั้นลองมีคนจ่ายถึงไหนถึงกันเรื่องกินไม่อั้น เรื่องงานขอบาย อิ่มจังและตังยังอยู่กินฟรีเราสู้ถ้ามีคนจ่ายเราเกาะเหมือนปลิงไม่นิ่งกลับกลายถ้าแช่กันใจโอ้ยบายบายลูกเดียว
เออนั่นเตอ
ไปก่อนแล้วเนอะเบิ่มและเชนครับกิดเคลียร์เฮกำ
งานถนัด
นะ รับรองเบิ่มการันตีบ่มีแปะ หันก็เบิ่มการันตีบ่มีแปะครับ ถ้ามีตึงใจแม่ก็เพลงนี้เลยเขียนขึ้นมาในในในช่วงที่ว่าเป็นรอยต่อระหว่าง
อ่าน
ไอ้เรื่องรีวิวอะไรอย่างขึ้นมาแล้วก็เป็นคอนเทนต์กับอินฟลูต่างๆครับ
อืม นึกว่าระวังบ่มีสตังค์
ระหว่างบ่มีสตังค์นะครับบ่มีสตังค์ครับครับผม
เอาแม่ตัวแม่ตัวเหรออันนี้เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงเรื่องจริงครับผมพอไปที่ไหนงานอันนี้งานไผ่อ๋อสวัสดีครับเชื่อกันว่าบางพ่องนะไปงานเอาแค่ซองบดายไปหอมเพื่อนก็มี
โอ้ แม่น
อ๋อสมมติจัดงานนะคนหลงคนหลายคนเป็นปานจำไผ่ได้พ่องเนี่ยแต่วันนี้เบิ่มการันตี
อืม แม่น โอ้อายเปิดเนาะโอ้บดีบดีเอาซองเปล่าไปนะครับอย่างน้อย
ฮะ บ่ดีเอาซองเปล่าสู้บ่มีสักอย่างบ่มีก็ว่าบ่มี
เอออย่างน้อย สู้บะหมี่ยกมือไหว้สาสิบนิ้ววันทา
แม่
ไหว้สาเปิดเติร์ครับเนาะเออ
ขอ แม่นแม่นขอขอ ขอเอาให้หน่อย
หลายคนก็บอกว่าต้องเอาเอาหอมไปแหงก็มีเอาเอาแหงไป
แม่นเอาแหง
แม่
หอม
เอาแหงไปหอมครับเอาแหงไปหอม
เอาแหงไปหอมเปิ้น
เอาหอมไปแหง
อืม
พี่หูสองน้องหูหนึ่งช่วยเหลือกันไปบ้านเฮาเลย
ครับก็ไปช่วยกันนะครับ
บ้านเฮาจะได้ดูดีขึ้น
ขนโต๊ะขนเก้าอี้ตั้ง
แม่นครับแม่น
แม่น
เต็นท์อะไรอย่างเงี้ยนะครับครับ
แม่นก็ถ้าเรียบร้อยแล้วบ่มีอย่างกาเปิดโทรทัศน์มาเปิดทีวีมา วันจันทร์พุธศุกร์สามทุ่มกดเข้าไปเลย NBT North ช่อง สิบเอ็ด
สิบเอ็ดครับ
รายการเพลงฮักห้อมดอย
ครับ
รอคุณอยู่ที่นี่
เสาร์อาทิตย์ห้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะครับ
ครับผม
ช่องสิบเอ็ดนะฮะเลขหนึ่ง
เจอกันด้วยนะครับ
ครับ
สองตัวเนอะเลขหนึ่งสองตัวนะครับ
ครับผม
ครับผม
ถึงบอกแล้วบ่มีไผ่ฮักเฮาเต้าหมู่เฮาฮักกันนี่แหละครับผม
อ่าเดี๋ยวไปดู
อย่าลืมนะครับฝากติดตามศิลปินล้านนาทุกท่านที่จะวนเวียนกันมาด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจเจอคลิปของพวกเราที่ไหนก็ช่วยกันแชร์
เออ ครับผม
ด้วยนะครับช่วยกันแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ
แล้ว แล้วก็ ครับผมระมัดระวังไว้เรื่องสวมหน้ากาก
อ่าถูกต้อง
เรื่องใหญ่ลุงเอิญยุงลาย
ยุงลายยุงลาย
ยุงลาย
ไข้หวัดใหญ่
ยุงลาย
ครับผมไข้หวัดใหญ่
ด้วยนะครับมีครับทั้งโควิดทั้งไข้
แล้วเรามีลายยุงแล้วเหรอ
ครับผม
หวัดใหญ่
ยุงยุงมันลายมาได้ยัง
ก็ ยังยังมี
ทั้งไข้เลือดออกนะครับ
ครับผมไส้ไอ้เนาะไข้เลือดออกพอ
อ่ะ
ไข้เลือดออกครับครับ
อย่าว่าไส้เลือดออกไข้เลือดออกครับผม
<laughs> ไข้เลือดออก
ไข้เลือดออก
ระมัดระวังไว้ ป้องกันตัวเก่าแล้วก็ระวังแก๊งคอเซ็นเตอร์
อืม
ระวังเรื่องใบกระท่อมนะที่เคยอู้
อืม
ครับ
กันไปครับถ้าอู้ไปนักก็ว่าบ่ต้องมาอู้อะบ่ต้องมาบอกนะเออนะเวลาเปลี่ยนอย่างไปล่ะไผ่ช่วยเหลืออย่างได้
ครับ อืม แม่นครับแม่นครับ
บ่มีมานสมปานบ่แก่ลูกบ่ฟังคำพ่อแม่ยากนักจักเป็นดีรายการดีๆเพลงฮักห้อมดอยอุ้ยถ้าคุณบ่มากดเข้ามาพอเสียใจเลยแสดงว่าคุณเชยขนาดอยู่ภาคเหนือเขาเนี่ยครับ
โอ้กำลังเริ่ม
แล้ว
เฮากำลังเริ่มกัน ได้บากี้ไร
ไม่กี่ตอนไม่กี่ตอนนะครับครับผม
บากี้ตอนนะครับนะพยายามติดตามไปเรื่อยๆนะเฮาก็จะพยายามปรับปรุงพัฒนาเอาตึงเรื่องราวของสาระโดยไร้สาระโดยแม่นก่อนอ๋อไร้สาระเฮามีเนาะ
ครับ ครับ
ครับว่า
ไร้สาระไม่มี
มีมีแล้ว
ไปเถอะเราจะให้มีสาระทุกๆครั้งนะครับทุกๆครั้งเลยนะครับ
มีให้มีสาระทุกๆครั้งนะครับจะเอาของดีๆมาฝากแล้ว
ครับ
ครับผม
กันแล้วก็ศิลปินที่แบบ อ่า เป็นคนล้านนาเฮานะครับหรือว่า
ครับ
ครับผม
เป็นเคยล้านนาเฮาเป็น
ครับ
ศิลปินรับเชิญมาก็ได้หมดเลยนะครับ
ครับผม
ครับครับ
ใครว่างก็แจ้งมานะครับ
แล้วก็ ครับผมก็ยังว่าก้าหาหดหมดงานดูหนาว
ฮั่น
แล้วมันจะเป็นช่วงรอยต่อสักอาทิตย์กว่าแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาปลายเดือนนี่คืองานไม้ดอกไม้ประดับ
น่า ถูกต้องครับ
แต่ก่อนจะไป งานไม้ดอกไม้ประดับงานล่มบ่อสร้างก็ยังมีอยู่นะก็
งานร่วมก่อสร้างครับ
ใกล้ๆบ้านผมเลย
มันพูกแล้วนะมันพูกแล้ว
ครับผม ครับผมแล้วก็เขาเป็นเจ้าบ้านที่ดีนักท่องเที่ยวมาก็ต้องดูแลเปิ้ลไม่ใช่ว่าไปคอย เปิ้ลฮ้องว่ามิจฉาชีพน่ะ
ดูแลกระเป๋าสตางค์ดูแลกระเป๋า
อ่าครับ
ครับผม
สตางค์เพิ่น
ครับใช่ใช่ใช่
นั่นนั่นครับจะเสีย
บดีเนาะบดีครับ
เสียถึงหมดป่าตัวเดียวบดีฮื้อเน่าถึงข้อง
แม่นครับถูกต้องครับ
ครับผม ระมัดระวังไว้ถ้าตัวบ่เต็มใจไปก็บ่ไปนะครับเปิ้นช่วยการกว้างเนี่ยยิ่งประเดียวเนี่ยพอปรับปรุงรอบภูมิทัศน์ที่เทศบาลไงเมื่อคืนกังหันนั้นก็ขออภัยแทนเจ้าหน้าที่โดยเพราะอยากให้บ้านเมืองเฮาเนี่ยนักท่องเที่ยวมาแล้วได้มีความสุขครับ
ช่วยกันพอกอยเนอะนะฮะ ครับแม่นครับแม่น
ครับผมขอใจรายการเพลงฮับห้อมดอยเนี่ยเป็นกระบอกเสียงสืบต่อไปแล้วก็มันก็เหมือนอย่างเพลง น้อง น้องเคยจากบ้านเฮาไป อยู่กับบ่าวสองคนน่ะโอ้ม่วนขนาดจากบ้านเฮาไปตึงบ่ลืมเขาไผจะไปฮู้ว่าวันหนึ่ง กรรมน่ะมันจะต้องลืมกันนะหันละลืมกันไปได้เลยนะครับอู้กับฟ้าแงนอู้กับฟ้าซบตากับฝนใส่ลมพัดบนต้นไม้ไหวเซิงน่ะความฮักเฮามีเขามาเกิ้งไอ้บ่สมเปิงกับน้อง
อืม อืม นั่น
คนตุกนี้หน่อบอกควรเรียกร้องประขอสีห้องใจนาง
อี
สัญญาก่อนนั้นมันเลือนให้จางหัวใจบางๆนั่งหมองมนเศร้าเหมือนกับเพลงที่จะถ่ายทอดต่อไปนี้ครับ
ครับ จริงๆเป็นเป็นเพลงเก่าๆเป็นเพลงเก่ามากๆเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
อืมอืมอืม
ที่พี่เก่งวัชระร้องไว้นะครับพี่
อืมอืมอืม
ครับผม
เก่งก็เข้ามากดถูกใจผมอยู่บ่อยๆในเฟซบุ๊กอยู่ตลอดนะครับก็มีโอกาสอาจจะเชิญพี่เก่งมาออกรายการ
โอ้โห
ครับ
เพลงฮักฮ่อมดอยของเราด้วยนะครับแต่ว่าพี่พี่เก่งอยู่ไกลเลยอยู่ลำปาง
อยู่ลำปางอยู่ลำปางนี่บ่ได้
อยู่ลำปาง ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่อาจจะจริงๆ
มาแน่ครับถ้าได้เข้ามาบันไดก็อาจจะ
ขับรถมาแค่ชั่วโมงเดียวก็ถึง
แม่นครับ
ครับผม
แล้วครับไม่ไกลไม่ไกล
อาจจะขอเวลากันทักทายกันเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวคิดอยู่ว่าจะอาจจะเชิญพี่เก่งมาสักวันนะครับในรายการของเราด้วยนะครับพี่เก่งวัชระนะครับตัวจริงเลย
จริงๆแล้วทาบทามไป
วันนี้ฟังตัวปลอมไปก่อนเนาะฟังตัวปลอมไปก่อน
ครับผม
ทาบทามไปแล้วเยอะมากเหมือนกันนะฮะเดี๋ยว
ครับ
อยู่
ก็เพื่อจะจะจัดคิวแล้วก็ตอบรับมาเอานะครับ
หลายหลายท่านนะครับ ศิลปินนะครับครับ
อยู่แยกสีจุมนี่บ่ได้
เพราะว่า ครับเรา ครับเราจะต้องดูเวลาว่างของทางสถานี
อ่ะ เพลงเพลงเพลงนี้ไผ่จะฮ้องเนี่ย
หนู
อ๋อไอ้กินฮ้องนะครับฟัง
หนูหนู
ถ้าอันนี้มันหนูอันนี้
ฟังฟังฟัง cover แล้วกันอันนั้นหนูละนี่เนาะ
อุ้ยหมอน
<laughs> มันจะเอี้ยมันจะเอี้ย
ไปกันเลยนะครับ
ไปกันเลยครับ
เป็นที่เคยอยู่บ้านเหนือเจ้าจากไปตั้งแต่วันสงกรานต์ พรที่เคยอยู่บ้านกลาง ก็ไปตั้งเมินยังบ่ฮู้ข่าวเลย ต่างคนต่างไปทางจนบ้านเฮาบ่เดียวเป็นบ้านหา ผู้บ่าวเลยนอนอ้างว้างสหายอีนางมันจังแสนยากเย็น เบื่อบ้านเฮาก็ไปเบื่อทำนาก็หายอาจจะยากจะได้ให้เจ้าคืนย้อนมาเจ้าคงหลงกับแสงเจ้าคงเพลินกับสีอยู่กับงานที่ดีมีกระจกห้องแอร์ดอกเอื้องเอ๋ยเคยบานบนพื้นดอยต้องมากอยเป็นนางบำเรอให้กับชายดอกเอื้องเอ๋ยเคยงามในหัวใจ ต้องจำทนยินยอมมอบกายกลับมาใต้นายคืนกลับมาไม่สายไอ้นี้ยังคอยที่แล้วมา กลับมาใต้อีกนายคืนกลับมาไม่สายไอ้นี้ยังคอยอีน้องนั้นคืนบ้านเฮา เป็นที่เคยอยู่บ้านเหนือเจ้าจากไปตั้งแต่วันสงกรานต์ พรที่เคยอยู่บ้านกลาง ก็ไปตั้งเมินยังบ่ฮู้ข่าวเลย ต่างคนต่างไปทางจนบ้านเฮาบ่เดียวเป็นบ้านหา ผู้บ่าวเลยนอนอ้างว้างสหายอีนางมันจังแสนยากเย็น เบื่อบ้านเฮาก็ไปเบื่อทำนาก็หายอาจจะยากจะได้ให้เจ้าคืนย้อนมาเจ้าคงหลงกับแสงเจ้าคงเพลินกับสีอยู่กับงานที่ดีมีกระจกห้องแอร์ดอกเอื้องเอ๋ยเคยงามบนปืนดอยต้องไปคอยเป็นนางบำเรอให้กับชายดอกเอื้องเอ๋ยเคยงามในหัวใจ ต้องยินยอมยอมมอบกายกลับมาใต้อีกนายคืนกลับมาไม่สายไอ้นี้จะอภัยที่แล้วมา กลับมาใต้อีกนายคืนกลับมาไม่สายไอ้นี้ยังกอยอีน้องนั้นคืนบ้านเฮา กลับมาใต้นายคืนกลับมาไม่สายไอ้นี้ไปที่แล้วมา กลับมาใต้นายคืนกลับมาไม่สายไอ้นี้ยังคอยอีน้องนั้นคืนบ้านเฮา
กลับมาเตอะอีนายขอบคุณจะนักครับ
ชื่อเพลงว่ากลับบ้านเฮาเตอะ
กลับบ้านเฮาเตอะ
ครับผมงานเก่าๆของพี่เก่งวัชระนะครับ
ครับผมแล้วก็ศิลปินหลายท่านก็เอามา cover เอามาร้องกัน
ครับเยอะแยะมากมายนะครับ
วันนี้เราเจอกันได้ที่เพลงห้าคำดอยนะครับ
ครับผม
ครับ อย่าลืมนะครับเรื่องของการเผานะครับการเผาป่านะครับตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวถ้าทางเชียงใหม่ของภาคเหนือเราเนี่ยก็จะเผากันทุกที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านที่เผามีความผิดนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบ
ช่วยกันนะฮะ
เมษายน
นะครับ
นะครับตอนนี้กฎหมายออกมาแล้วนะครับครับ
ครับผม
มีความผิดกันทุกคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกัน
อากาศของ
ไถกลบนะครับ
อากาศของบ้านเฮาได้ให้มันสดชื่นขึ้นเนาะ
ครับ
ละอ่อนจะได้แบบเป็นโรคภูมิแพ้กันนักนะฮะ
รณ
คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอุ้ยนะครับป้าอุ้ยก็จะสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นดีขึ้นด้วยนะครับป้าอุ้ยด้วย
รณรงค์กันไว้ต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับผู้ว่าเซมเบ้ด้วยครับที่เป็นต้นคิดด้วยว่าเดินเข้าหาไฟก่อนที่ไฟมันจะไหม้ตัดไฟแต่ต้นลมเลย
ก็คือเข้าไปขอชาวบ้านเลยนะครับเข้าเข้าไปถึงตัวเลยถึงตัวนะครับว่าขอให้ไม่ไม่ช่วยไม่เผาไม่เผา
ร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ
ใครที่ไม่มีงบประมาณผู้ว่าเราก็เอารถไปช่วยไถกลบให้เลยนะครับ
ครับ
ครับหรือว่าออกค่าน้ำมันให้เลยนะขนาดขนาดนั้นเลยนะครับเรียกว่าผู้ว่าเรานี่สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับเชียงใหม่เรานะครับ
วันนี้ก็ฝากไว้ตัวนะครับกับรายการของ เอ็น บี ที ช่อง สิบเอ็ด นะฮะบทเพลงที่รวบรวมเอาศิลปินล้านนาของหมู่เฮามาปะกันนะครับ
ครับ
เพลงฮักห้อมดอยนะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วครับ
ฝาก
เอาไว้ปะกับหมู่เฮาใหม่วันนี้ขอบคุณสำหรับไอ้เบิ้มการันตีตัวนะครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่เบิ้มการันตีด้วยนะครับอยู่กับเรามาหลายตอนนะครับครับ สวัสดีครับ
เมฆลอยอยู่บนยอดเขา ไร้เงาผู้คนมากมาย เสีย